สู้เฮาแล้วเหรอคือเก่าแล้ว เฮ็ดได้ได
ยายยายอ้อยกับอัมราจักไผสิเบิ่งไผโลดบาดนี้พี่น้องเอ้ยล่าสุด
เจ้าแล้ว
จะแม่นสาด น่าเวทนาทั้งสองคน
ไปสิเอาไป
งานกูนี่เหรอ
เออมันที่สี่สาม
ว่ากับ
นาดก็เห็นได้สาเหตุสุดวิสัย
กินเบิดบ่ เขาว่ากินบ่เบิดเขาก็สิไว้กินอีก ขายชื่อบ่ซื้อเจ้ามาขาย
เบาอยู่ปะ บ่ได้เจ็บบ่ใช่สอง
บ่ไป มันสแกนมันเขาจะหูหันเด้เนาะคันบ่เป็นหยัง
อืม
เขาก็จะหูเด้มั่นใจเนาะ
แล้วละ
มันเจ็บหมองอื่นนะใครมันเจ็บหมองหัว
บ่หัว
เบิ่งเสร็จโตจังไปไหม
มันทางหลังลง งาลง
สู้สู้
น่ะ
เจ้าก็สู้ฮะก็สู้
อืม
บ่ตายเฮาน่ะ ให้เฮาน่ะสู้โลด เออบ่ฮอดมือบ่ตาย
มาเบิ่งจังบ่เหนียว
แม่ยายอ้อยว่าอันเออเจ๊ว่าใจอ้อยสิพาไปสิพาไป
ไปหาล่างห้องน้ำ
สิพานางไปหาหมอนางยังเป็นห่วงยายอ้อยอยู่ได้
ไปมันวะ
ไป
โค้มเขา
ไปว่าไปยังเลยไปเอ็กเข็ดยาง
ไปเบิ่งให้มันหูตา
บ่เอ๊ะบ่จมเจ็บ
เออบ่ใช่บ่
ย่านในหัวในหาง
เลือดข้างเลือดยังเอ็กให้มันหูบ่เป็นหยังก็มา
อืม
มาโฮมคือไป
มือก็ไปไม่อีกมือก็เอ๊ะพร้อมกันอีก
เออมื้ออื่นยายพร้อมกันอีกเลย
อยากเชียร์เงิน
สองคนอีกเอาคือเก่าแล้ว ถ้าเจ้าก็ชกใช้ยันย่างบ่ไหวอยู่ก็ไปมืออื่น
อันนี้เรามีแต่แลนน้ำโต
เอาไปที่ทางเจ้าอยู่ ว่าได้ย่างย่างแล้วก็บ่ทันเก็บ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 
ไปไปคันสิเข้าห้องน้
เอ้ยคือหา
วันไปแล้วสิ
ำไปดูเช้าเด้ มันพาเข้าไป
โค้มไปไปห้องน้ำ ไปล่าง
ไปสวรรค์พุ่นแหละบอลผู้บ่าวน้อยหลายๆน่ะแล้วก็โทรหาเขาให้เขามาให้กำลังใจ
วันวาเลนไทน์ใกล้ของวันวาเลนไทน์แหละเนาะ
อืม
วันวาเลนไทน์แหละ
ดอกไม้จังดอกเนาะจังว่า
อื่นได้เนาะ
วันที่สามเมื่อ
เราก็ยังว่าเด้มือพัก
ลกลกลกจบมานะ
มันว่าบ่คือบ่ได้มือไม่เด้ เรา
ลูกบ้านนี่ยังบ่อยากไปเอาลูกโอ้ยสั่งดิ
มันหูชุดยังหอดมาหอดบาทจะบ่ได้
เมื่อนอนเรียงมาไม่เราบ่ได้ไปนอนนะ
คอยลง
แต่เราเป็นวิ่ง
ไปห้องน้ำอยู่ในเฮือนผมบ่
ไปล่างให้แล้วในเฮือน ล่างได้ไปล่างคาล่างแข้งให้มันเด้อ
ล่างกีพร้อมเด้อ มันสิเน่า
เงินก็โอ้ย จับดีๆได้ลอย
นาเซ่นะ
คนปัดคนคือก็ยังว่าจักจริงหรือบ่จริง บางทีก็แสดงฮะเด้ เขาก็เลยจับจุดบ่ได้ บางทีก็แสดงฮะเด้เขาก็เลยจับจุดบ่ได้ยังวะ อืม
เออปกตินั่นแหละกะตลอกเขาเลย
สิพาไปอันสแกนสมองอยู่อยู่แขวงพี่น้อง ไปเบิ่งว่า เป็นจังใดอยากฮู้ฮะเด้ อืม พอพอมาฮู้ว่าบ่ได้สแกนสมองแล้วเราก็ บ่สบายใจก็เลยมาเว้ามาชวนเพิ่น ว่าให้ไป ซานางเองอุตบาเขาก็สิอยากไปไส เมาค้างบ่
เลือดข้าง
เลือดค้างตินางอยู่บนหัวนะฮะ นางยังว่าสิไปย่างนางว่า พี่น้องเอ๋ยเก่งคือยังนี่ ล่าสุดนางอาบน้ำเองเดี๋ยวนี้ จากจากอยู่ เฮ้ย ยังยังพลาบซับ
เด็ดกับข้าวต้มของผมเปื่อย
สิกินข้าวแล้วสิพามาลา
เขาไปจะกินเลือดแปลงเป็ดอันชุ่มไปเจาะกันเลยว่าเขาจะมาเฮ็ดเอง มาแล้วมาเฮ็ดทั้งก็เฮ็ดทั้งก็ได้กินละบัดนี้ ต้มกับบุเปื่อย
เขาว่า เขาว่าไผไผเห็นสวรรค์เขาว่า ไผเขาเห็นไผเห็นไผจะเห็นสวรรค์ใต้สะพานมุกดาหารด้วยหัว
ขอเห็นนะที่นะฮะ
ตามสวรรค์โปกกันว่า
เอาเห็ดชามพัน
มันต่อมือเขาเด้ท่านเขาไปเฮ็ดเองมันรัดเจ็ดเท่านั้น
ต้มเป็ดลาบเป็ดพี่น้องปองปลายสิกินข้าวพี่น้อง
กูยังบ่กินข้าวเช้า
จะเป็นน้ำย่อยเสือสะ เออ เอาตัวมันสิรดน้ำนี่ เนาะก็ใครกูสิเป็นน้ำสะสะไป เออมันสมังแล้วนี่ เออ
เสือหิวพากันหิวนะ
แม่นก็พอได้แหงเนาะหิวมาพอได้แหงก็ได้แห้งได้ สามโมงเลยสี่โมงแรง
สี่โมงห้าโมง
สามแหละ
สามแล้ว อืม
ไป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 ออกออกก็เคลื่อนแล้วกันนี่นะ
สตาร์ทเครื่องไว้ให้แอร์มันเย็นนะ
ช้าเอ้ยไปสตาร์ทเครื่อง
แห้งครับหนึ่ง
อืมแม่ถ้ากว่าตีก็เฮา เฮาให้ตีก็แรงตึงอีแม่
บ่แม่น
แห้งคำหนึ่งพอดี คำหนึ่งมาดิเฮงวานเออเมื่อใส่บาทวาน
เออแม่แล้ว
กับมื้อนี้ก็คำหนึ่งตัว
แม่ก็จะว่าตึงตึงตึง
น่าตีก็แรง
น่ะเฮาอีแม่ก็บ่ทั่วลูกว่าตีก็แรงนั่นก็ได้
วัดฉากให้เรา
แห้งกันหนึ่งตีก็แรง
ตัวห่อเนาะคันแต่ละคนไว้
อืม อ่าพอมวยละครับหลบไปนะ
เขาแข่งเมื่อทำบ่เธอ
เออ
เมื่อวานเนี่ยมึงอันเออเมื่อวานเนี่ยมึงไปจัดการเรียบร้อยบ่ โซลาร์สองโซลาร์เซลล์อันใดน้ำแห้งยก
แห้งแห้งมาแล้วยุจะแห้งมาแล้วยุจะให้แบบ
แบบของกู
พ่อนะ
แบบของกู
จานมันดู
ขนาดยืนยังเซนะฮะ
เออเขาเอาแต่เงิน ฉันมีเงินแล้วมันให้พา
มาขึ้นรถ
คือกัน อุ้ยแบกกับกี้กับผ่านกันมีเงินก็ดี
มึงอย่าสู่ว่าเขาใส่บัสและสุมือนี้ นี่ก็กลายเป็นคนตกโหลดอ้าวมึงดูมันสิไปนั่งหน้าเฉยมันคิดว่ามันจะไปนั่งหน้านะฮะเออ
รถกูกระชื่อใช่กูนั่งหลัง
สื่อกระสางของมึงกว่ามึงขับบ่เป็น ไป
อืมอืม
ไปไป
ห่อนเดี๋ยวนี้
ตัวนี้เลย
ว่านนี่แหละแห่งกระเต็กอันนี้ไปเห็นเติมน้ำยาแอร์อะไรแน่ๆมันล่มออกผู้ว่านปูปูดไปเปลี่ยนใส่กล่อง
จะล่มแล้ว
อืมเย็นอยู่
เปลี่ยนใส่กล่องไม่แน่
อันนี้ไข่แล้ว เปลี่ยนใส่กล่องเปลี่ยนเติมน้ำยา
บอกเลยว่าเปลี่ยนคอมแอร์แล้วเสียนจ้วยจ้วย เปลี่ยนเบิดเกือบหมื่น
เปลี่ยน
มาก่อน จากที่เป็นวินอยู่ยันตื่มอยู่ ยังได้เจ๊
โอ้
โอเคบอ
ล่มอีกที่บอส
เอาบอลงมาอีกเด้อ
ยังบอยอีกเด้ถึงบอลงมาอีกเด้ ยังนอนสบายยังบ่พอค่ะ
เหตุวันไหนมันก็ยังแล้วเนาะรถนักแล่น
ทางเป็น
มีแต่รถหินรถทราย ขึ้นมานี่
แม่ที่เบิดคืนฮอตเที่ยงคืน
เนาะแล้วยังบ่เช้ามันก็สามารถเห็นอยู่
งาน
ตีสาม
งานเขาเจ้าดี สิบเก้าเจ็ดร้อยมื้อนี้ น้ำมัน แอดสั่งสามสามหกร้อย ไป ครับครับ
น้องเยมาแล้วอยู่นี่บอก บอกพูดนะ
ยังต้องเขียนคือว่า แม่นบ่เฮ้ย
ยัง
ก็พูดน่ะยังต้องเขียนแล้วว่า
มาพูด
รถรถ
หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น
แม่นบ่อันหมื่นสงสัยสองหมื่นสองเหลือมาลาน
เหลือแต่หกพัน เหลือหกพันของเขา
แปดเก้าพันนี่นะ
แม่นบ่
เก้าพัน
น่ะหมื่นสองหมื่นเด็ดเด้อมาลา ก็สิว่าเงินเพิ่นสองหมื่นสาม
เก้าสิบจ้ะ
อ่า กดล็อกแล้ว
ยัง
ออกไป
ยัง
ยังว่าเงินนี่นั่นสองหมื่นสองบ่ได้สองหมื่นสาม ไปแลกมาหมื่นหนึ่งนี่นะ
ลองลองบังโหลดได้ด้วยฮะ
ให้ลูกเดียวไปแลกมาหมื่นหนึ่งเหลือหมื่นสอง
โอ้ ไปแลกเป็นเงิน
ตัวใหญ่แล้วไปยาก
อืม
โอ้ยมันสิพ่อบ่หมื่นนะเจ้าว่า
เพราะว่า
จักสิได้เรตเท่าใด
ไปนอนแห้งคืน
กำลังไปแลกเงินพี่น้องสิพาอัมราไป
ว่าได้นอนบ่
กวดเพิ่มเติม นอนสะลึมสะลืออยู่
อืม โคตร เนี่ยรถก็บ่เย็น
นอนสะลึมสะลือแล้วบัดนี้
เย็นทำนี่แล้ว เมื่อวานใครกว่าว่านวานเหงื่อแตกเหงื่อแตกเหรอวะ
ว่านี่แล้วก็จบลง
มันก็เย็นอยู่เดะล่ะ
เย็น วันมันหอน
เขาเฮ็ดใหม่เดะนี่เนาะ ร้านเขานี่
จะเขาต่อเติมของท่าพุ่นบ่ คือว่ามาคือได้กับแบบนี้บ่เฮ้ยเขาต่อบ่อัน
อืม เขาต่อเป็นร้านเพชรหั้นเดะ
แม่นอันนั้นเขาต่อต่อไปทางพุ่น
แต่ว่าเคาน์เตอร์ตัวนี้เขาเฮ็ดใหม่นี่ เอา เอา ได้จักล้าน
หกละมันก็
เท่าใดนะ เรตเท่าใด
หกสามห้า หกแสนสามสิบห้าได้หกล้าน
อืม
สามแสนห้าสิบ
อืม
หนึ่งหมื่นนะ
ไปพี่น้อง รอลุ้นกัน เป็นจั่งใดต่อ ขึ้นเส้น เอ หนึ่ง เด้อ